สวัสดีนะครับ ป๋าสวัสดีครับ เฮ้ย มาดูคันนี้หน่อย โอ้โห รถอะไรเนี่ยเบนซ์นะ Mercedes Benz สูบเดียวนะ <laughs> โอ้คนมองเต็มเลยนะครับ เบนซ์สูบเดียว เดี๋ยวตามไปดูนะ คนมองเต็มนะครับ <laughs> โอ้ คนโหเต็มเลย <laughs> ตามไปดูตามไปดู ป๋าจะไปโชว์ที่ไหนเนี่ย สุดคลาสสิก
มาแล้วเข้ามาเนี่ย โยกหัวมันอ่ะ
รถโบราณนะครับ ล้อหน้าจักรยาน
ไปแล้ว
บางโคนหลุด
มาเนี่ยก็ได้นาน
<laughs> นี่นะครับล้อ โอ้คลาสสิก อายุน่าจะหลายร้อยปีนะครับ น่าจะเป็นร้อย
เอาพี่เอาไปคู่หัวยาวเลย
ฮะ <laughs> โอ้มีคันนี้ด้วยนะครับ นึกว่าจะไม่มีนะมีเด็ด เด็ดมากนะครับคันนี้ Mercedes Benz
เหมือนเหมือนหม่อมเหยินเลยใช่ไหม
อืมอืม แค่มอมมะ คลาสสิกมาก เดี๋ยวหน้ามาเลย นี่
พอพอพอ
ไปอีกหน่อยพี่ไปอีกหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่เรียกเจ้าของรถคันนั้นนะมาจับไหม
ดูใครใครใครแน่นอนกว่ากัน <laughs> คุยกับเจ้าของรถกัน สวัสดีครับป๋า
วักลี่
โยป๋าป๋าชื่ออะไรครับเนี่ย
จอดตรงไง
หรือเป็นมอมใช่มอมเหยินไหม
มอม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 
ใช่จริงด้วย
มอม
เออ
ใช่เปล่า
ใช่ไหมสิดง
เหมือนน่ะพี่เหมือน
เหมือนใช่ไหมป๋า น่าจะใช่นะครับ แต่ว่ารถผมชอบรถ
เพิ่งจากนามา
เพิ่งเพิ่งไปนามา
เดี๋ยวไปหว่านปุ๋ยมา
ป๋าเปิดเปิดโชว์ห้องเครื่องได้ไหมเนี่ยป๋า ป๋า โอ้ย
เปิดประทุน
มีเปิดประทุนด้วยนะครับเฮ้ย ระบบเปิดประทุนนะครับ อัตโนมือ กันกันฝนได้นะเนี่ย สุดยอด
มาแล้วรอรอตั้งนานแล้ว หักไอ้เหี้ย
ป๋าขอดูห้องเครื่องได้ปะขอดูห้องเครื่องได้ไหม ห้องเครื่องยนต์เนี่ยใช้เครื่องยนต์กี่สูบป๋า เสียงมันดังตุ๊บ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 ดีแต่ละ สูบเดียวใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อยวิธีการเปิดเปิดฝากระโปรงทำยังไง
เฮ้ยเรานี่มาอะไรอะอะไรเดี๋ยวบอกกับเปิดกระโปรงเปิดกระโปรง
<laughs> ทำเหมือนไม่เคยเจออ่ะพี่เออ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เปิดมาแล้ว
เปิดฝาเปิดไงงัดอะไรน่ะ
ป๋า
งัดออกมาแล้วนะครับไอ้เหี้ยมึงตัวดีไอ้
โอ้ยป๋าเอาอะไรมาเนี่ย
คำคำคำกระโปรง
ขาหมอคำ
อ๋อ
เอ้ย
มันสูงแค่นี้นะครับ
มัน แค่นี้นะป๋าสุดแล้วใช่ไหม
อ้าวป๋าแล้วติดเครื่องไงอ่ะ
Thunder X สตาร์ทมือ
เครื่องกี่แรงเนี่ย
ร้อยสี่สิบ
เดิมไหมครับเดิมหรือโม
เดิมบาง <laughs> นี่นะครับล้อล้อเบนซ์นะครับนำเข้าจากสหรัฐ
ยอดยอดได้ตรง
มันก็ต้องเป็นเหมือนกัน
ป๋าป๋าจะสตาร์ทเครื่องแล้ว
ต่อโยกมา
อ๋อป๋า
โยกมันออกห่างไปว่าเอาแค่นี้ ได้ป่ะ
อ่ะเปิดเปิดประทุนแล้วกันนี่เปิดประทุนนะครับ
โยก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 ให้ถึงฝั่งนี้หน่อยเอาหน้าไปนู้นแล้วถอยหลังแย่ฝั่งเนี้ย ให้มันให้มันตีเฉียงอ่ะ
ตัดมือ
ตัดมือตัดมือเดี๋ยวว่างไง
สตาร์ทมือครับ
เดี๋ยวดูตัดมือเลย
ตัดมือ
กุญแจฝังชิปนะครับ
เฮ้ยติดแล้ว
เดินหน้าเอาไปนู้นเอาไปนู้นเราถอยหลังแย่
ป๋ายังไม่ปิดฝากระโปรงเลยป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดยอดมากนะครับคันนี้นะ
มีระบบลากลูกนะครับ
มีลากลากอันนี้ได้สลี
เอาไปตรงนี้
อ่ะ ป๋าอายุน่าจะเยอะนะครับ ได้ยัง พอแล้วใช่ไหมสุดยอด เออรอบตัด เอ้ย
ไหนๆท่อเสียระบบ
เฮ้ย
แล้วมีสามทางด้วย ออกไหนได้หมด
<laughs> ลูกลอกเลดนะครับ สุดยอด <laughs> เท่มาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ